สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ นักแสดงไทยเพียงคนเดียว ที่ร้องไห้ปล่อยโฮหลังรู้ลิซ่าคว้ารางวัล Best K-Pop จากกรณีที่สาวๆวง Blackpink ได้ไปร่วมงาน MTV Video Music Award ที่กรุงนวร์กรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา ก่อนที่ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าและลิสามโนบาล สาวไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกวง ได้คว้ารางวัล Best K-Pop จากผลงานเพลงเดี่ยวของเธอคือลาลิซ่า สร้างความปลื้มปิ่มให้กับเหล่าบรรดาบลิงค์และสมาชิกภายในวงเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรก ที่ได้รางวัล K-POP และได้รับรางวัลนี้ด้วย และล่าสุดนั้นนักแสดงไทยอย่างรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ก็ทำเอาคนบันเทิงและแฟนๆตกใจ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพ ขณะที่กำลังร้องไห้หนักมาก ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ก่อนเผยสาเหตุว่า ตื่นมาแล้วรู้ว่าลิซ่าได้รับรางวัล #วิถีคิงคอง ซึ่งทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิตุ๊กกี้สุดารัตน์ระบุว่า ฮ่าฮ่าฮ่านึกว่าใครเป็นอะไร โว ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ